ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำคลิปสอนทำข้าวมันไก่นะครับ ทำเองได้นะครับ แล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยนะครับผมวันนี้ได้ลองทำแล้วก็จะมีการเตรียมส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆก็เยอะพอสมควรนะครับ เช่นมีการฟักนะครับเราก็นำมาปอกแล้วก็หั่นให้เรียบร้อยล้างสะอาดนะครับ แล้วก็ใบเตยแล้วก็พวกเครื่องต่างๆก็จะมี หอมแดงกระเทียมขิงนะครับตำรวมกันในส่วนของ นำไปทำข้าวมันไก่นะครับแล้วก็ส่วนของน้ำจิ้มด้วยนะครับตรงนี้ ครับแล้วก็นี่จะมีการ ผัดข้าวมันในหม้อหุงข้าวก่อนนะครับน้ำมันไก่หรือหมูที่เรามีนะหรือน้ำมันพืชก็ได้นะครับ ลงไป เสียบปลั๊กให้มันร้อนแล้วก็นำไปเจียว หอมกระเทียมขิงนะครับรากผักชี ให้พอหอมนะแล้วก็ใส่ข้าวที่เราซาวให้สะอาดแล้วนะครับ ถึงจะเด็ดผัดให้หอมนะครับ แล้วตามด้วยน้ำซุปนะครับแล้วก็ขิงหั่นแว่นแล้วก็ใบเตยนะครับ ให้ได้ปริมาณที่ถูกต้องนะแล้วก็ปิดฝานะครับให้เขารอให้เขาสุก พอปิดไปสัก5นาทีพอเขาเริ่มเดือดก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันใหม่ระหว่างนั้นก็ปิดฝารอข้าวสุกเราก็ ย้ายมาฝั่งน้ำซุปนะครับเราก็ใส่น้ำเติมเกลือไปเล็กน้อยนะแล้วก็ขิงหั่นแว่นก็โครงไก่แล้วก็รากผักชีนะครับ แล้วก็ ฟักที่เราหั่นชิ้นนะครับกับใบเตยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลเล็กน้อยนะครับแล้วก็รอให้เขาเดือดนะครับ ระหว่างรอให้เขาเดือดเราก็มา เตรียมน้ำจิ้มนะครับก็จะมีหอมแดงกระเทียมพริกแดงนะครับรากผักชี โขลกตามรวมกันให้หยาบๆนะครับ แล้วก็พักไว้ระหว่างนี้เราก็ มาลงไก่ชิ้นที่เราจะนำมาทำเป็นไก่ต้ม ข้าวมันไก่ของเรานะครับ เป็นไก่ชิ้นสะโพกนะครับเลาะกระดูกออกแล้วแล้วเราก็ใส่ลงไปปิดฝานะระหว่างนี้ ก็มาน้ำจิ้มต่อนะครับเราก็ตวงเต้าเจี้ยวนะครับ น้ำส้มสายชู น้ำตาลนะครับซีอิ๊วขาวสัดส่วนต่างๆนะตามที่เราตั้งไว้แล้วเราก็นำมาเคี่ยว
เหลือซีอิ๊วดำ
ในหม้อนะครับที่มีน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เต้าเจี้ยว น้ำส้มที่มีเราตวงไว้นะพอเขาน้ำตาลละลายแล้วเราก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ แล้วเราก็รอให้เขาเข้ากันดีนะครับ เทลงใน ถ้วยน้ำจิ้มของเรานะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมที่จะนำไปทานกับข้าวมันไก่ได้แล้วนะครับผม ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของไก่นะครับ พอน้ำจิ้มเสร็จมาไก่ก็ทิ้งไว้ให้เขา เดือดไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับผมสโลว์คุกไป 15 นาที เขาก็จะสุกอย่างนี้ครับ เราก็นำคีบขึ้นมาผึ่งให้เขา เย็นนะครับ ให้เขาเย็นตัวเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะได้นำมาหั่นได้นะครับผม นี่นะครับ ไก่ก็จะ สุก นุ่มชุ่มฉ่ำกำลังดีนะครับผมเป็นชิ้นพอดีคำมีแต่เนื้อเนี่ยนะครับผม พอไก่เย็นแล้วนะครับเราก็มาหั่นเป็นชิ้นยาวๆอย่างนี้นะครับ จะได้ไก่ชิ้นที่เต็มๆพอดีคำนะครับผม ชิ้นโตเรียกว่า กินกันเต็มที่เลยนะครับ จะไม่เหมือนที่ร้านนะครับ เป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะครับ นี่เราทำเองก็จะได้เนื้อไก่เต็มที่ ไก่ประมาณโลหนึ่งนี่ก็ได้ไก่ ต้มแล้วเนี่ยประมาณ1จานเต็มๆเลยนะครับ ผมกินกัน 4-5 คนนี่เรียกว่า สบายๆเลยนะครับ หน้าตาออกมาอย่างนี้นะครับ นุ่มๆฉ่ำๆอย่างนี้นะครับ พอประกอบร่างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอย่างในรูปนี้นะครับผมหน้าตาน่ากินมาก ครับผมอันนี้มาในส่วนของเทคนิคในการทำน้ำซุปนะครับ พอเราต้มน้ำเดือดไปสักครู่หนึ่งแล้วนะครับ เราก็ถึงจะลง ไก่ชิ้นที่เราเลาะกระดูกออกอย่างนี้นะครับ ลงไปในน้ำต้มที่เราทำน้ำซุปนะครับ ใช้ อันเดียวกันเลยนะครับ ไก่สุกก็จะเป็นไก่ต้มเป็นชิ้นที่เราเอาไปกินกับข้าวมันไก่นะครับ ในส่วนของน้ำก็จะเป็นน้ำซุปข้าวมันไก่ ใสๆอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องปรุงต่างๆ เช่นเต้าเจี้ยวนะครับ หรือ น้ำส้มสายชู หรือจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องชั่งให้ได้น้ำหนักพอดีเป๊ะๆนะครับ เพื่อรสชาติที่มันกลมกล่อมสามรสพอดีนะครับผม ก็จะมี เปรี้ยวเค็มหวานนะครับ แล้วก็มีความหอมของเต้าเจี้ยวกับขิงด้วยนะครับผมอยู่ในน้ำจิ้มของเรานี่นะ ก็ต้องนำมา เคี่ยวในส่วนที่เป็นของเหลวนะครับ เคี่ยวให้น้ำตาลมะพร้าวเขาละลายดีก่อนนะครับ อย่างนี้นะฮะ สักครู่หนึ่ง พอเขาละลายดีแล้วนะครับผมเราก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ นี่นะฮะ ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับถ้าเราใส่น้ำตาลมะพร้าว ตามสัดส่วนที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็จะได้ 1ถ้วยเล็กเนี่ยน้ำจิ้ม1ถ้วยเล็กนี่ก็จะเต็มถ้วยพอดีเลยนะครับ ก็กินกันได้ 4-5 คนน้ำจิ้มนี่ รสชาติ ดีมากนะครับเรียกว่าอร่อยกว่าหลายๆร้านที่เคยไปกินส่วนใหญ่นะครับผมนี่นะ เราตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับผมไม่ใช่ซีอิ๊วดำธรรมดานะครับ นอกจากจะแต่งกลิ่นแล้วก็จะมีรสชาติด้วยนะครับ พอเราคลุกเคล้าละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ นำไปเทลงในส่วนของ น้ำจิ้มส่วนที่เป็นของแห้งที่เป็น ขิงหอมแดงกระเทียมรากผักชีนะครับผม มารวมในส่วนของน้ำจิ้มที่เป็นส่วนของของเหลวนะฮะ พอเทรวมกันสักพักแล้วเราก็คนให้เขาเข้ากันได้ดีนะครับ ทิ้งให้ไว้ให้เย็นก็นำไปเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ได้ทันทีเลยนะครับผมสูตรนี้น้ำจิ้มอร่อยมากนะครับ ในส่วนของเครื่องเคียงนะก็คือจะเป็นแตงกวานะครับเราก็จะหั่น สไลด์เฉียงๆบางๆอย่างนี้นะครับผม แล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับก่อนที่จะนำมากินนะครับ ฟักนี่เราก็เลือก ลูกขนาดที่ย่อมๆนะครับไม่ใหญ่มากไม่แก่มากนะครับเพราะว่า เวลาเราเลือกลูกที่พอดีพอดีเนี่ย ปอกเปลือกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเนี่ย ใส่เข้าไปมันจะพอดีแล้วจะไม่เหลือนะครับส่วนของพริกก็จะใช้เป็น พริกจินดานะครับก็จะเป็นทั้งแดงแล้วก็เขียวนะครับในส่วนของแดงจะให้สีสันนะครับส่วน ความหอมหรือเผ็ดนิดๆเนี่ยจะอยู่ในส่วนของพริกสีเขียวนะครับ และในส่วนของขิงเนี่ย เราก็นำมา ปอกเปลือกออกโดยการใช้สันมีดขูดที่เปลือกขิงนะครับแล้วก็นำมาหั่น เป็นแว่นๆแล้วก็สไลด์เป็นชิ้นบางๆนี้ก่อนที่จะนำลงไปตำในครกนะครับ เพราะว่าถ้าเราหั่นออกไปแว่นใหญ่ๆเนี่ยมันจะตำให้ละเอียดลำบากนะครับผม ในส่วนของกระเทียมก็เช่นกันนะก็ควรจะใช้กระเทียมไทยกลีบเล็กนะครับ กระเทียมไทยยิ่งกลีบเล็ก ก็จะยิ่งมีความหอมของกระเทียมมากกว่ากระเทียมจีนกลีบใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็นำมาสับ หยาบๆนะถึงจะนำลงไปตำให้ละเอียดนะในส่วนของการผัดข้าวมันไก่นะครับผัดข้าวมันเนี่ย ก็นำส่วนผสมที่เป็นส่วนของ ขิงกระเทียมหอมแดงนะครับตำให้ละเอียดลงไปผัดกับน้ำมันไก่ที่เจียวจากหนังนะครับพอเขาหอมได้ที่ก็นำข้าวหอมมะลิที่เราซาวเสร็จแล้วนะครับผึ่งให้เสด็จลงไปผัด